อยู่กับแย่มดแดงเลยเด้อค่ะ สิเทมดแดงก่อน โอ้ย มีขาเนี่ย มือขาดวันนี้ ไข่บ่ นี่สามฮังเด้อค่ะนี่ ไข่อยู่ด้วยนี่ ทางนี้ แต่ว่าบ่ทันไข่เต็งปานใด แย่สามฮังเด้อค่ะนี่ โอ้ หมอกครึ่งโลแล้วนี่ ฮังนี่น้อยหนึ่งค่ะ แม่มันออก แย่สามฮังก็ได้หลายปานนี้ เอาแม่มันออกค่ะ นี่มาเบิ่งสาวยุแย่มดแดงเด้อค่ะ นี่ค่ะ สดๆ ร้อนๆ เลยของแท้ <laughs> โอ้ย แม่มันกัดเนาะ แย่สามฮังหมอกครึ่งโลน่ะค่ะ นี่เบิ่ง ฝากกดติดตามไปเด้อค่ะ สาวยุค่ะ อีสานโคราชหากินค่ะ หรือว่า เบิ่ง โอ้ย กัด กัด มันยังกัดเลย แม่หมอกครึ่งโลเลยค่ะ ถุงมือก็ขาดเนาะ ซื้อถุงมือมาอีก งานฮังบ่ใหญ่เลยนี่ค่ะ ฮังน้อยหนึ่ง ก็แม่นไข่ กัดหมดกัด สาวยุตัดมดแดงออกก่อนเด้อค่ะ